ส่วนถัดไปนะครับจะเป็น เรื่องการคำนวณราคาละนะครับ มันก็จะมีส่วนที่เป็น คิดตามปริมาตรไม้นะครับหรือว่าคิดตามเนื้องานนะครับแล้วก็ส่วนที่3จะเป็นเรื่องคิดค่าแรงนะครับ ลองไล่ไปดูทีละเรื่องเนาะ การคิด ว่าไม้หล่อคอนกรีตเนี่ยไม้แบบเราเนี่ยจะใช้มากน้อยแค่ไหน ปรากฏว่าหลักคิดเขาเป็นนี่ว่ะเขาเป็นหลักคิดเขาเป็นแบบคิดเป็นปริมาตรเว้ยว่าเราจะต้องซื้อไม้แบบมากี่ลูกบาศก์ฟุต งงไหม บ้านเราก็ประมาณนี้นะครับก็ แบบสารพัดสารเพผสมกันหมดอะ ประมาณเหมือนความเชื่อเราเงี้ยนะศาสนาพุทธพราหมณ์ผีปนกันไปหมดจนกลายเป็นลักษณะแบบไทยๆเนี่ยจนเรางงไปหมดแล้วว่า อันไหนเป็นพุทธอันไหนเป็นพราหมณ์อันไหนเป็นศาสนาผีกันแน่อะไรเงี้ยนะครับ ผสมกันไปหมดนะเทวดงเทวดา พระอะไรเงี้ยนะครับเต็มไปหมดนะ ก็เนี่ยดูดิ แทนที่เราจะดูว่าเราจะซื้อไม้กี่ ท่อนกี่อะไรงี้ดันเวลาคำนวณราคาดันคำนวณเป็นลูกบาศก์ฟุตไว้นะครับ เช่นอย่างเป็นถ้าเป็นไม้ตะเคียนนะครับ ขนาดยาวเท่านี้นะครับ แล้วก็4 นิ้วคูณ6นิ้วนะครับอันนี้ก็คือเหมือนเป็นไม้เสาอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดลูกบาศก์ฟุตละเท่านี้บาทอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นไม้แดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นไม้กระดานใช่ไหมนิ้วกว่าๆกับ8นิ้วกว่าๆนี่นะ ดูสิ กว้างไอ้ขนาดหน้าตัดเนี่ยเป็นนิ้วนะ แต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันเป็นไม่ใช่ขนาดหน้าตัดเหรอเนี่ยมันต้องเป็นหน้าตัดสิแล้วทำไมมันยังมีความหนาอีกวะเนี่ย แต่ว่าจะชี้ให้ดูว่า ขนาดไม้ชิ้นเดียวกันเนี่ยมันยังใช้หน่วย คนละหน่วยกันเลยดูดิเป็นนิ้วด้วยเป็นมิลด้วยนะครับแล้วดู มันมาคิดเป็นตารางเมตรดูนะ คิดเป็นตารางเมตรราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้สงสัยจะเป็นไม้นี่เป็นไม้แผ่นนะครับ หน่วยตรงนี้มันจะต้องมีอะไรผิดสักอย่างแหละตรงนี้นะเพราะมันไม่น่าจะเป็นนิ้วนะเนี่ย อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเช็คว่าสไลด์ผิดยังไง ทีนี้ลองดูว่าเขาดูยังไงนะครับอย่างสมมติอันนี้มอง top view ลงมาสมมติเป็นงานพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ขนาด6เมตรคูณ9เมตรนะครับ สมมุติในงานนี้เราต้องการหล่อคอนกรีตหนา10เซนนะครับ 10 เซน ถ้าแปลงเป็นนิ้วมันคือ4นิ้วใช่ไหมพื้นหนา4นิ้วนะครับเวลาเขาใช้ไม้แบบก็เนี่ยครับก็จะเป็นไม้แบบ หน้ากว้าง6นิ้วอันนี้ก็คลุมละใช่ไหมเพราะว่า ความหนาของพื้นอ่ะมันก็แค่4นิ้วนะครับ10เซนนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีการตอกตะปูให้ระดับใช่ไหมอันเนี้ยในรูปนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการขึงเอ็นใช่ไหมเวลาเทคอนกรีตอะไรก็จะได้ กะได้ถูกว่าโอเค เทถึงระดับนี้พออะไรเงี้ยนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นพื้นบางๆใช่ไหมไอ้ระบบค้ำยันมันก็ไม่ได้ หนักหนามากนะครับ อย่างไอ้ไม้ที่เป็นหลักยึดตีนแบบอันเนี้ยเขาก็ จะ อันนี้เขาไม่ได้โชว์ความยาวนะครับ เนาะความยาวนี่ก็อาจจะแบบสัก50เซน80เซนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ใช้ไม้อันนี้ใช้ไม้ขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับหรือว่าอาจจะใช้ไม้หน้า3นะครับนิ้วครึ่งคูณ3นิ้วนะครับ มีการเสียมปลายแหลมนะครับจะได้ตอกลงดินได้นี่ก็เป็นไม้ค้ำยันนะครับอันนี้เขาก็จะบอกว่าเว้นระยะห่าง50เซนอะไรเงี้ยหลักยึดตีนแบบนี้ก็เว้น40เซนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราเทมาโทษเทพื้นที่หนาขึ้นนะครับเช่น เราเทพื้นหนา15เซนนะครับ15เซนก็คือ6นิ้วใช่ไหม ตัวไม้กระดานที่เราเอามาใช้เป็นแบบเนี่ยเขาก็เลยต้องไปใช้ไม้8นิ้วแทนนะครับ8นิ้วก็20เซนนะครับมันก็จะได้ สูงกว่าพื้นที่เราจะเท คราวนี้เราก็จะเริ่มเห็นว่า ตัวค้ำยันน่ะ มันก็จะแน่นหนาขึ้นละนะครับเมื่อกี้มันมีแค่ค้ำยันตัวนี้ตัวเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องมีไอ้หลักตัวนี้เพิ่มขึ้นมาละนะครับมันก็จะได้แข็งแรงมากขึ้นเพราะพื้นเราหนาขึ้น แล้วก็ไม้ ไอ้ หลักยึดตีนแบบอันนี้ก็จะ ต้องลึกขึ้นอันนี้ก็เป็นเมตรกว่าไปละนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีบอกว่า อันนี้เป็นโครงคร่าวนี่คือเป็นแนวดิ่งนะ อันนี้เป็นไม้ค้ำแนวดิ่งนะครับ อันนี้ก็เว้นทุก50เซนอะไรเงี้ยนะครับหลักยึดตีนแบบเว้นทุก50เซนอะไรเงี้ยก็เขาก็จะเขียนกำหนดมาในแบบ โอเคแล้วก็ อันนี้ก็เน้นว่าความลึกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีไม้คร่าวตัวนี้เพิ่มเป็นกระดูกค้ำข้างหลังอีกชุดหนึ่งนะครับ โอเค มอง top view มาก็จะสวยงามใช่ไหมเวลาเราร่างในแบบก็จะสวยงามใช่ไหมเทียบกับรูปแรกๆที่เราดูเป็นไงครับอันนั้นก็ลูกทุ่งใช่ไหมปรับตัวตามหน้างานนะครับ มีไม้มีเศษไม้อะไรก็เอามาใช้กันหมดนะครับ อย่างเงี้ยสมมุติถ้าเราจะเทคอนกรีตใช่ไหมจากไอ้พื้นเมื่อกี้นะครับตอนรูปแรกเลยอะที่ว่า6 คูณ 9 ตารางเมตรเนี่ยนะครับ แล้วก็เทคอนกรีต10 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณเส้นรอบรูปครับเส้นรอบรูปของพื้นคอนกรีตที่เราจะเทนะครับก็30 เมตรใช่ไหม12บวก18นะครับก็เป็น30นะครับ ใช้ไม้นะครับ6 นิ้วนะไม้กระดานหนา6 นิ้วนะครับหนา1 นิ้วนะครับ เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะกว้าง6 นิ้วแล้วก็หนา1 นิ้วนะครับ แล้วก็ ความยาวที่เขาขายกันเป็นมาตรฐานคือ3 เมตรนะครับ ก็เท่ากับว่าต้องซื้อมา10 แผ่นนะก็ต้องมีเผื่อกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับก็ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนมาถึงตัวพวกหลักยึดตีนแบบนะครับ อย่างเส้นรอบรูปก็มี30 เมตรใช่ไหมครับ หลักยึดห่างกัน40 เซนนะครับ ทำไงครับจะคำนวณไงว่าจะต้องใช้หลักกี่อัน ด้าน6 เมตรใช่ไหมด้าน6 เมตรเว้น40 เซนนะครับหารด้วย 0.4 ได้เท่าไหร่ครับเอา6ตั้งหารด้วย 0.4 นะครับก็ได้15ใช่ไหม ไอ้15ที่ว่าเนี่ยจริงๆมันเป็น15ช่องใช่ไหมครับ15ช่องก็แปลว่าต้องมีขอบ ทั้งหมด16ขอบใช่ไหม สองข้างก็เลยเป็น32นึกออกไหมครับก็จะต้องมีหลักยึดตีนแบบทั้งหมด32ท่อนนะครับ9 เมตรบ้างด้าน9 เมตร ยาว9 เมตรเว้นระยะ40 เซนใช่ไหมครับ9ตั้งหารด้วย 0.4 ใช่ไหม4 2 8 4 2 8ก็เป็นเท่าไหร่22อ่ะ22ก็เผื่อเป็น23นะครับ23ที่ว่าเนี่ยมันเป็น23ช่องใช่ไหม23ช่องก็มีทั้งหมด24ขอบใช่ไหมครับ24ขอบ สองข้างซ้ายขวาก็เป็น48ขอบก็เลยต้องซื้อไอ้หลักยึดตีนแบบมาทั้งหมด48ท่อนนะครับรวมกันก็เป็นเท่านี้เนาะ ทีนี้ สมมุติว่าเรา เผื่อจะตัดท่อนละ1 เมตรนะครับเราไปซื้อไม้ท่อนละ3 เมตรมาก็เท่ากับว่าไอ้ไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยตัดได้3ท่อนนะครับ ถูกไหมเราตัดไอ้หลักยึดตีนแบบได้3ท่อน เพราะฉะนั้นเราต้องการ80ท่อนเนี่ยเราต้องซื้อเท่าไหร่นะครับก็ ต้องซื้อประมาณ26 27อะไรเงี้ยนะมีการเผื่ออะไรเล็กน้อยนะครับ โอเคไหม อันนี้ไม่น่ามีอะไรเนอะเรา วิชานี้จริงผมไปสอนฝั่งธุรกิจวิศวกรรมมาตลอดเลยนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่สอนวิศวะเนาะ ก็คิดว่าเราน่าจะเห็นภาพพวกนี้มากกว่าเนาะก็จะได้เห็นปุ๊บก็เข้าใจได้นะไม่ต้องอธิบายเยอะ มาไม้ค้ำยันบ้างนะครับไม้ค้ำยันก็ไอตัวเอียงๆใช่ไหมที่ค้ำแบบกับพื้นดินนะครับ อันนี้บอกว่า ให้เว้นทุกครึ่งเมตรนะครับ เว้นทุกครึ่งเมตรแต่ลองกลับไปดูซิ ไอ้65นี่มันมาจากไหนวะเนี่ยเว้นทุกครึ่งเมตรใช่ไหมถอยไปดู สมมุติถ้าเอา6เมตรตั้งใช่ไหมหารด้วย 0.5 ใช่ไหมครับ เราได้เท่าไหร่นะ เราได้12ใช่ไหมครับ12ช่องก็คือ13ชิ้นใช่ไหมจำไว้ก่อน13ชิ้น2ข้างเป็น26นะครับจำ26ไว้ก่อน จากนั้นตรงนี้ อะไรอะ9เมตรใช่ไหมครับหาร ด้วย 0.5 ใช่ไหมก็ได้18ช่องก็คือ19อันใช่ไหมครับ19อัน2ข้างก็เป็น38ใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมมันได้60บาท38บวกกับ26ได้เท่าไหร่ครับ64ใช่ไหม อ๋อนี่เขาเผื่อ1อันโอ้ยจุ๋มจิ๋มเนาะเผื่ออันเดียวเอง ก็ นั่นแหละเราคำนวณได้64เขาก็คงเผื่อไป1อันก็เลยใช้65นะครับ แล้วก็ ทีนี้ เราไปซื้อไม้ขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ ขายยาว3เมตรเพราะฉะนั้น ซื้อมา1อันก็ตัดได้3ท่อนนะครับตัดไม้ค้ำยันได้3ท่อน เราต้องการ65ท่อนเราก็จับ65หาร3ใช่ไหม ก็ได้เท่าไหร่22อะไรอย่างนี้เนาะ ใช่ไหมเอาบวก1นี่จริงๆต้องเป็น23แล้วเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องปัดขึ้นนึกออกไหมครับก็จะคำนวณอย่างเงี้ยครับไล่ไปเรื่อยต้องใช้อะไรเท่าไหร่เสร็จแล้วแทนที่จะคำนวณเป็นจำนวนท่อนนั้นมาคำนวณเป็นลูกบาศก์ฟุตก่อนแล้วค่อยไปตีเป็นราคาอีกอะไรอย่างนี้นะ ก็ตลกดีนะครับ อีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็นแบบที่แข็งแรงขึ้นนะครับ คราวนี้เขาเทพื้นหนา35เซนนะครับ35เซนนี่ก็ยาวกว่าไม้บรรทัดอีกนะ อันนี้นึกภาพอาจจะเป็นพวกแบบพื้นโรงงานอะไรอย่างนี้นะครับที่ต้องรับเครื่องจักร ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เลยต้องใช้ไม้กระดาน2แผ่นนะครับแผ่นเดียวไม่พอใช้ไม้กระดาน8นิ้วนะครับ8นิ้วนี่มันกี่เซนเนาะ20เซนใช่ไหมก็ต้องใช้2แผ่นนะครับ แล้วก็ดูลักษณะการค้ำยันข้างหลังนี่ก็จะดูแบบแข็งแรงมากใช่ไหมครับ เนาะอันนี้ก็คร่าวๆคล้ายๆกับเมื่อกี้แหละนะครับ แล้วก็ วิธีการคำนวณก็ประมาณนั้นเนี่ยดูดีดูในแบบนี้นะแบบโหสวยงามนะเทียบกับไอ้รูปถ่ายของจริงตามไซต์งานก่อสร้างนี่นะมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกนะ นะครับ แล้วก็เนี่ยครับก็คือก็ไปนั่งไล่ส่วนประกอบเนี่ยถ้าคุณนึกภาพตรงนี้ออกนะว่ามันจะกลายเป็นแบบ Excel sheet อะไรแบบนี้นะเป็นตารางที่คุณตั้งคำนวณผูกสูตรอะไรอย่างนี้นะมันจะแบบก็เนี่ยแหละครับก็งานประมาณการประมาณราคาก่อสร้างก็นั่นแหละ Excel นั่นแหละนะครับ เป็นงาน Excel แล้วก็ เนี่ยดูดิเสร็จแล้วก็ต้องไปแปลงเป็นไอ้นี่ไปแปลงเป็นปริมาตรก่อนแล้วค่อยไปคิดเงินอันนี้ก็ตลก ซึ่ง เราจะ ทำยังไงอ่ะคือจะเอาแบบ พื้นที่หน้าตัดคูณความยาวใช่ไหมแล้วก็ คำนวณเป็นปริมาตรมาก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นงานก่อสร้างจริงเขาก็จะมีแบบเป็นตารางเทียบเอาอะครับว่า ไม้ ขนาดเท่านี้นะครับ1ท่อนเนี่ยมันคิดเป็นปริมาตรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็มีตารางเปิดไม่ต้องไปคำนวณเองทุกครั้ง อีกอันหนึ่งที่จะต้องคิดปริมาณวัสดุก็เช่นอันนี้นะครับ เวลาเราทำไม้แบบมันก็ต้องตอกตะปูใช่ไหมล่ะถามว่าต้องใช้ตะปูเท่าไหร่เขาก็ใช้แบบอย่างนี้ครับเป็น rule of thumb อ่ะ เป็นคร่าวๆว่า ทุก1ตารางเมตรของแบบที่เราต้องรอนะเราก็ต้องไปซื้อตะปูมา1กิโลอะไรเงี้ยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวไม้นะครับ